Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์ที่สุดแสนจะเร้าใจนะครับ <laughs> Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ได้นั่งรอลีกรอแล้วรอเล่านะครับจนสามทุ่มสี่สิบแล้วนะครับลีกก็ยังไม่ปรากฏขึ้นนะครับ <laughs> เอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> จี เอ็ม ทำไมทำอย่างงี้มึงยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยฮะเครื่องร้อนจะจัดแล้วเนี่ยร้อนจนจะมอดแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหบ้าชิบหายเลยอ่าแต่ว่ามันมาวันนี้อยู่แล้วล่ะมันอาจจะยังทำไม่ทันนะครับอ่าทีมงานของ จี เอ็ม นะอาจจะ ยังไงอ่ะยังทำตัวการแข่งขันลีกยังไม่ ยังยังเล่นไม่ได้อ่ะพูดง่ายมันก็เลยยังไม่เปิดให้เราเล่นนะครับแต่ว่าก็มีตัวลดราคานะมาบ่งบอกแล้วนะครับว่ามันจะมานะครับอ่าเดี๋ยวก่อน ลดราคาอยู่ตรงนี้นะครับอ่ายังเปิดไม่ติดนะครับมันก็ยังบักบักอยู่เหมือนกันนะครับมันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เนี่ยอันที่หมุนหมุนเนี่ยนะครับอ่าก็เข้าไปดูตรงนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ชัมนี่ไงมันก็ลดราคาสัตว์น้ำนะครับอ่าที่เป็นรูปคลื่นเนี่ยลดราคาหมดเลยนะครับ <laughs> เออทำไมงานเร่งเหลือเกินใช่ไหมก็แน่แหละก็แกพวกแกเริ่มเริ่มกันอย่างเงี้ย <laughs> เริ่มมันพฤหัสพฤหัสแล้วก็ทำไม่ทันใช่ไหมล่ะ <laughs> มาไหนๆก็ไหนๆละเล่นนกกันก่อนเลยดีกว่านะมาปลดล็อกอ่าเควินนะครับ <laughs> เลยอือหือโอ้ย อะไรเนี่ย แต่มันไม่จำกัดนะมันไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวกัน สี่ยกนะครับอ่าอันนี้ผมก็จะไปลงตอนเช้านะเพราะว่าถ้าตัดตอนนี้ใครจะดูอ่ะ <laughs> นะถ้าตัดลงตอนนี้ใครจะดูนะหนึ่งสองสามสี่นะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเลือดเยอะดี <laughs> เอ่อไม่ได้ดีเราต้องเอาไฟไปก่อนดีบ้าจะจัดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะเอา หนึ่งสองสามต้องคำนวณให้ดีนะครับเอาเอา เอางูไปตัวหนึ่งก็แล้วกันอืม งูปะทะงูแต่ตอนนี้คงจะชนะยาก <laughs> คงจะชนะยากดูตัวดิดูเลเวลดิเลเวลยี่สิบห้าเลยนะครับอืมผมเปลี่ยนใจดีฝ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งดีฝ่านะอ่าเลือดเยอะดีนะครับแล้วก็เอาต้องเอาใบไม้ไปจัดการมันนะครับใบไม้ตัวไหนกูที่มันจะแข็งแกร่ง <laughs> ไม่มีตัวไหนแข็งแกร่งเลยแล้วเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาไฟไปอีกตัวหนึ่งไฟตัวนี้ต้องปราบได้หมดเลยนะถ้าปราบได้ไม่หมดนี่เรียกว่าเหงาหง่อยก่อยกาเลยทีเดียวเอ่อ มันไม่มีตัวไหนแจ๋วแน่เท่างูแล้ววะต้องเอางูไปแล้ววะ <laughs> ต้องเอางูไปจัดการวะเอางูไปจัดการนะครับโอเคเอ้ยกดผิดอ่ะโถเอ้ยเกือบตายแล้ว <laughs> เกือบพลาดเลยทีเดียวต้องเอางูแหละเพราะตัวนี้เลือดน้อยจะจัดนะอ่ะไปลุย อือหือมีการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ <laughs> แต่ว่าเราจะเอางูของเราไปไปบวกกับของมันนี่ไม่ได้นะครับ แล้วบวกนี่เรียกว่าตายลอยน้ำเลยทีเดียว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบตายแล้วเป็นเจ็ดร้อย หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบอะขาดแต้มเดียวนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบผม ผมไม่ป้องกันอะอะ <laughs> ยังไงก็ไม่ตายอุ้ยผมเพิ่งเห็นฟางตัวนี้นะเนี่ยโคตรจะสวยดูเข่าดิ เจ๋วแจ่มสุดๆมันไม่เปลี่ยนตัวว่ะโอเคไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ <laughs> เอาอย่างนี้ก็เล่นง่ายสิครับป้องกันหนึ่ง อ่าป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้อย่างนี้ เอ้ยแกต้องป้องกันอยู่แล้วล่ะฉันรู้ <laughs> ยังไงฉันก็เดาถูกเปลี่ยนตัวนะครับอ้าวให้โอกาสเราเก็บ stack เสร็จโกอุ้ยตัวมันลายสวยมากเลยอ่ะ อืออยากได้อุ้ยฟาดหาง <laughs> คิดว่าจะล้มหมาฉันได้ง่ายๆเหรอแกคิดผิดซะแล้วนี่มันไม่ใช่หมาธรรมดานะเว้ย หมาที่มีเขี้ยวเป็นหมูป่านะเว้ย โดนเลยหมาที่มีเขี้ยวเป็นหมูป่านะครับโจมตีหนึ่งผมไม่ตายว่ะอมตะ <laughs> อมตะสุดอะ ที่ตะกี้ มันโจมตีผมหนึ่งมันเหลือสองนะครับผมจะเรียก stack มันให้หมดนะครับผมจะ ทำอย่างนี้ครับเราต้องทำอย่างนี้นะไม่งั้น stack มันไม่หมดนะครับ มีมีห้าเอาเซ <laughs> เมื่อกี้มันเหลือหนึ่งเองว่ะลูกงี้ ลูกงี้จัดการมันดีป่ะตายนะผมเอ้ยฟาดห่างยังจังโอเคแต่ stack มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> เสร็จโกโหลหลา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอเลยอะโอ้โหเอ้ยลูกงี้เปลี่ยนตัวมันจัดการมันก็ดีอะโอเคตายซะ โอ้โหเป็นงูที่สู้หมูป่าไม่ได้เรียบร้อย โอ้ดูฟางมันดิ <laughs> ฟางกับหมูป่านะมาเจอกันนะ ดูจากหุ่นทรงแล้วความจริงฟางไม่น่าสู้ได้เลยนะ <laughs> เอาอุ้ยล็อกหลบโอ้โหอย่างนี้นี่เอง มันฟิตข้างๆนะครับเอาหัวชนกระแทกจังๆนะครับ หมูป่าหลบไม่ได้ไงแต่ว่าเดี๋ยวงูจะกินให้เรียบเลย <laughs> เอ้ยช้ำสามนะครับแล้วตัวอุ้ย ห้าร้อย เจ็ดสิบ เหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยป้องกันหนึ่งป้องกันสอง เอ่ออุ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือเยอะจัดๆเลยป้องกันสามนะครับเหลือไว้สองโอเคพอแล้วล่ะ <laughs> ตายซะ ชกมันงับโอ้ยยังฟุบเลยอะ เรียบร้อย ชกอย่างรุนแรงโอ้เนี่ยเกือบถึงสามร้อยไงผมเลยไม่กล้าปล่อยนะ แต่สามหกแล้วบวกค่า อาร์ จี ด้วยน่าจะตกเจ็ดร้อยฝ่านะโอเค โอ้ยมันกัดผมสาม มันเหลือไว้หนึ่งด้วยอะแต่ว่ามันก็ไม่พอที่จะรอดแล้วนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ชกมันไททันโบอาโอ้โหใช่ฮะฟาดอะไม่ได้ชกนะครับ เรียบร้อยลากไปกินอย่างสวยสดงดงามเฮ้ยแต่ปะทะงูด้วยกันไม่ได้นะครับถ้าปะทะงูด้วยกันนี่เราด้อง <laughs> เพราะว่าเลเวลเราน้อยฝ่าไงอืมค่าประสบการณ์มันสูงกว่าเยอะนะครับอ่าลีกก็ยังไม่เปิดนะเออให้มันได้อย่างนี้สวย ขยับซีเรียสจัดๆนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนไฟมาอย่างแน่นอนเมื่อมันเปลี่ยนไฟมาเราจะใช้ใบไม้ในการคมมันเควิน อ่าแล้วก็ไอ เออเราก็ต้องใช้ท่าน้ำแข็งอีกสักตัวใช่ไหมจัดการให้หมดสเมลโลดอนลุยหมา นี่มันศึกยักษ์ปะทะยักษ์เลยทีเดียว <laughs> ยักษ์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่นะความถึกแข็งแรง คงทนเฮ้ยมันมีตัวบิดด้วยอ่ะชิบหายแล้วชื่ออะไรอะแมงมอสเทอเรียน <laughs> โอ้โหมันเอามันเอาช้างไปผสมกับแรดใช่ไหมเนี่ย บ้าจะจัดเลยทีเดียวอ่าผมไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นโอเค <laughs> เพื่อการเก็บ stack ที่สมบูรณ์ผมไม่กลัวหรอกผมมีเควินมาด้วย <laughs> เอ้ยห้าร้อยหกสิบโอ้ยสล็อตตัวนี้เท่ว่ะ เท่จัดจัดดูเล็บขานี่โคตรจะยาว ยาวทั้งเล็บขาเล็บมือเลยชิบหายเลยนะเนี่ยอ่าป้องกันหนึ่ง ป้องกันสองเหลือไว้หนึ่ง เอ้ยยังรอดโอเค <laughs> แกเอาชนะความ genius ของฉันไม่ได้หรอกชิบหายแล้วตาต่อไปไม่ได้แล้วนะครับอืม อ่าแต่ละผมก็เก็บ stack ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ <laughs> ป้องกันไว้วางมุดอย่าไปกลัวมันเอาเขามาเชิญหน้ามันไว้มันไม่กล้าเข้าใกล้เราหรอกนั่นเห็นมันมันไม่กล้าเข้าใกล้จริงๆด้วยนะครับอ่าป้องกันอย่างนี้นะครับ <laughs> ต้องเรียก stack มาสักหน่อยชิบหายแล้วมันมีหกแล้วนะครับเอ้ย แต่ถ้ามันโจมตีหกมีแค่ห้าเองว่ะไม่มีหกด้วยอะโจมตีสี่เสร็จโกสิอย่างเงี้ย เอ้ยโอ้โหฝ่ายจะง้างตบได้ไม่เป็นไรเลยไม่สะเทือนนะ <laughs> เหลือหนึ่งใช่ไหมเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ทำไมอ่ะอืม แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหเควินเลยไม่ได้โดดถีบเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรจิกมันโอ้ก็ยังถีบอยู่ดีโอเค ถีบยอดหน้าไปเลยทีเดียวนะครับเล็บมันยาวจริงๆเลยอ่ะ <laughs> กูตลกไอ้แรมตัวนี้จริงๆเลย <laughs> ไม่ได้ตลกไม่ได้ตลกตรงไหนอะตลกตรงกลางกระหม่อมมันอะนี่ตัดผมตรงอะไรกะลาครอบใช่ไหมเออซึมเออตายเฮ้ยตะกี้มันมีห้าหรือเปล่าผมไม่ได้ดูนะครับชิบหายแล้วเฮ้ย ไม่เป็นไรมัวแต่ตลกทรงกะลาครอบของมันอยู่ อุ้ยเรา stack เราเยอะจัดการมันไปเลยนี่ไงเห็นไหมตายอยู่ดีอะ <laughs> ล็อกหลบหนีกระแทกข้างเข้าไปนะครับ งามันกันก็น้อยหนึ่งเป็นผมผมจะทำงาให้มันใหญ่กว่านี้ <laughs> เนอะให้ลากพื้นมาเลยเนอะเวลาเวลาฟิตมันต้องโหดมากแน่ๆเลยนะครับชิบหายแล้วไม่ตายนะครับ <laughs> โอ้ยไม่คิดเลยว่าพี่เมลไม่ต้องออกอ่ะโอ้โหพี่ฟางจัดการเองอ่ะ พี่ฟางนี่แกพวกแกบังอาจดูถูกฉันนักใช่ไหมนี่แน่งัดขึ้นไปโอ้โห ลอยอ่ะคิดดูถึงขั้นลอยฟิวอ่ะ <laughs> เรียบร้อย เรื่องจริงฟางจะไปงัดแรดตัวเป็นตันได้ไงวะ <laughs> เอาแต่นี่มันฟางยักษ์นะต้องเข้าใจนะครับในสมัยนั้น เข้าใจเข้าใจหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ทีแรกก็ไม่อยากเข้าใจแต่ว่าเข้าใจหน่อยก็แล้วกันนะลีกก็ยังไม่มานะครับ ทำให้คนอย่างข้าต้องมาเล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้ววันนี้มึงจะมาไหม <laughs> เออวันนี้มึงจะมาไหมเนี่ยเฮ้ยหรือว่าวันนี้มันวันพฤหัสเหรอวะ ใช่ดิวันนี้วันพฤหัสยังไงมันต้องมาวันนี้แหละอาจจะมาเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ได้เอาเที่ยงคืนตีหนึ่งนี้มันก็เออถ้าเที่ยงคืนยังพอให้อภัยนะถ้าตีหนึ่งนี้มันวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับ เหงาหน่อยก่อยก่าจริงๆอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็เราเอาฟางมูดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนมาใช่ไหม เอ้ยไม่ได้ดิเราต้องเอาใบไม้ไปดิโอ้โหบ้าจริงๆไปเอาฟางมูดไปได้ยังไงเราเอาใบไม้ไปตัวหนึ่งนะครับเออแล้วก็เอา ใบไม้ไปตัวหนึ่งชนะไฟใช่ไหมเดี๋ยวมันเปลี่ยนใบไม้มาใช่ไหมผมก็จะเอาน้ำแข็งเฮ้ยเราไม่มีน้ำแข็งที่มันเก่งๆแล้ววะ ชิบหายแล้ว <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวโอ้ยมีเลือดพันเดียวเองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไอ้เควินตัวนั้น เควินดูปากมันซะก่อน <laughs> ปากแม่งโคตรน่ากลัวเลยแล้วเอาอะไรไปเล่นเอาเควินเลยอ่ะเควินเหมือนกันเราต้องมีเควินนะ <laughs> เลย โอ้ย ไอหมาที่มีงา มีงาที่คาง <laughs> แต่มันให้มีสองตัวเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่เท่าไหร่นะครับเราก็จะ ถ้าเปลี่ยนเควินมาเราตายไหมไม่ตายอ่ะเราเอามาตะสุดๆแล้วอ่ะมา มาแลกกันคนละหมัด <laughs> ฉันมีฮิปโปยังไม่กลัวหรอกเลือดเยอะจัดๆเลยพันสาม <laughs> มา เอ้ยโจมตีหนึ่งใจมันได้ไอตัวนี้ ไม่ตายอยู่ดีอ่ะอึดสุดๆ <laughs> พูดเลยว่าอึดสุดๆไม่ตายอยู่ดีมันก็มีเลือดพันสามเหมือนกันว่าเราเพิ่งเห็นนะครับโอ้โหชิบหายแล้ว โดนโดนหนึ่งโอ้ยยังอยู่อีกอ่ะโอ้โหอึดบอกแล้วทำอะไรไม่ได้ง่ายๆ <laughs> พอดีอะ stack ครบพอดีเลยนะครับ มาป้องกันสองเผื่อรอดนะครับเพราะว่ามันใช้ stack แบบฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยผมมีสิทธิ์รอดนะครับ ดูซิมันจะโจมตีสองไหมโจมตีสองผมก็ว่าผมรอดนะครับ โอ้ยโจมตีสามเออสัก อือหือโจมตีสองในที่นี้ก็คือว่ามันโจมตีสี่แล้วเข้าสองนะครับเดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจว่าอะไรว่าโจมตีสองอะไรของมึงวะ อ่าตะกี้มันโจมตีผมสามใช่ไหมมันเหลือหนึ่งใช่ไหมเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ทำไมเอ้า ผมลืมไป เปลี่ยนทำไมวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วแล้วเปลี่ยนได้แค่ทีเดียว ทำยังไงดี ตายแงแกเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม ป้องกันสามป้องกันสี่แล้วก็เหลือไว้สามชิบหายจะจานเลยเอ้ามันเหลือไว้ตรงนู้นเองโอ้ยผมยังไม่ตายยังไม่ตายโดนห้ายังไม่ตายใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน นะโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งนะครับ ชิบหายจะจัดเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโกเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวกลับเปลี่ยนตัวกลับ โอเค ยังอยู่รอดนะครับตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับผมก็จะ เอ่อต้องโจมตีไหม ไม่โจมตีอะป้องกันป้องกันสามแล้วเหลือไว้สองชิบหาย stack หมดไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ยมันมีห้าเรายังอยู่อ่ะโอเค มาโจมตีมา เอ้ยโจมตีละสี่ อ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่ามันจะโจมตีสี่ใช่ไหมเราก็จะ หนึ่งสองสามแล้วก็ป้องกันสามนะครับโอเค ไอ้มันป้องกันหนึ่งเจ๋วแจมทีนี้ไม่ตายแน่โอเค มามาดวลกัน อู้มันไม่ยอมเปลี่ยนตัวโอเค เออหือผมไม่ตายยังไงต้องอยู่อึดทนไว้ก่อนนะครับทีนี้แหละแกไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วตายซะเถอะหนึ่งสองสาม สี่ ตายซะอย่าอยู่เลยเปลี่ยนตัวก็ไม่เปลี่ยนตัวทำฉันสับสนไปด้วยตายเรียบร้อยอืม โอเค อืมไอ้นกบ้า <laughs> จะออกมาก็ไม่ยอมออกแต่ต้องให้บังคับให้ออกเองนะโจมตีสิผมตายสิครับอย่างนี้เออกระเด็นกระดอน มา ในที่สุดก็ถึงคิวซะแล้ว <laughs> ทีแรกผมก็คิดว่าแหมเปลี่ยนมาถูกแล้วที่ไหนได้ไม่ถูกนะ <laughs> ดีไม่ตายอ่ะโอ้โหแพ้ทางจะจัดด้วยโอเคจัดการมันฟางคาบุโตะนี่นะเรียบร้อยหมดมงนังตาม เอาไปแล้วมีงูแล้วทีนี้ไททันโนโวอาอุ้ยตัวเขียวอื่นเลยว่ะเฮ้ย มันถนัดงูมันใช้แต่งูอย่างเดียวโจมตีสี่นะไม่ตายหรอกอึดอยู่แล้วเราเอ้ยชกฉกอุ้ย โดนพิษเข้าไป ไม่มีพิษว่าไททันโนอา <laughs> มันคืองูเหลือมยักษ์มาโถเอ้ย <laughs> แต่แกจะมาสิ้นชื่อเพราะแพ้ไก่นี่แหละจะบอกให้ มีอย่างนี้ไหนงูแพ้ไก่เนี่ยโดนทีบโอ้โหเป็นแสงแลบไปเลยอะเรียบร้อย <laughs> เควินถีบเขาหน้าทีเดียวเลยนะโอ้โหสะใจสุดๆเลยอะไม่ได้ใช้เควินมานานแล้วโอ้โหถีบโคตรแรง <laughs> อุ้ย ตัวนี้โคตรเท่อืม โอ้โหมันชื่ออะไรอะวูดลี่ลันโนอ่าอะไรไซรอสโอ้เท่จะจัดเลยอะเป็นด้วงมีสองเข่าอะ <laughs> ไม่ใช่ด้วงแรดโอ้ยมั่วไปหมดเราเนี่ยเอ่อธาตุสมบูรณ์ใช่ไหมเอ่อไฟแพ้ใบไม้เอาสัตว์ประหลาดไปนะครับแล้วก็ เอ่อโหแรดตัวนี้เท่ว่ะแต่ว่าต้องตายต้องตายภายกี่วันแล้วล่ะ <laughs> จะมาเท่ต่อหน้าเราไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา อิจฉาตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เออเอาตัวนี้เอาลุย มา <laughs> หุ้ยมีพันเจ็ดเลยเหรอโอ้เลเวลเจ็ดสิบแปดนี่นะโอเค อ่าถ้ามันเปลี่ยนตัวมันจัดการผมผมจะตายไหม ลองมาคิดดูพันเจ็ดกับพันแปดเลยชิบหายจะจัดเลยนะครับเก็บไว้หนึ่งก่อนดีกว่ายังไง stack สำคัญนะโอเค <laughs> เปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนว่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ดิ อย่างนี้ก็ได้ตัวดิ เอ้ย เจ็บจุกเหมือนกันนะเนี่ย อ่า พอทำอย่างนี้นะครับ เราเก็บไปสอง <laughs> ยังไงก็ไม่ตายง่ายๆแน่ มาเลย เดี๋ยวฉันจะล้มแกอยู่นี้ถ้าแกไม่เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวจริงๆด้วยว่ะ มีเจ็ดร้อยสิบเก้านะครับ ไม่โจมตีด้วย เหลือไว้หนึ่งนะครับ จำมาไว้นะครับ เมื่อมันเหลือไว้หนึ่งผมจะจัดการมันอยู่นี้เลย เอาสับเปลี่ยนมา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเหลือไว้เพื่อนหนึ่งตายซะอย่าอยู่เลย กัดมันไม่แน่ออกมาเทแป๊บเดียว เรียบร้อย ไม่ได้โจมตีใครเลย <laughs> เป็นไงล่ะ ใครจะมาเทมาชัดไม่ได้ โอ้ ชิปและชิปและมีสี่เลยนะครับ ล้มได้แน่นอน โจมตีสี่โอเค แต่เข้าทางเรานะครับ stack มันไม่เหลือนะครับ วันนี้แหละ ฉันเทอยู่คนเดียวแหละ <laughs> อุ้ยเหลือแบตสิบเปอร์เซ็นต์เองชิบหาย แบตเปิดก็ไม่ได้ชาร์จนะเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองเฮ้ยล้มได้เลยอะ ตอนแรกผมคิดว่าโจมตีสองไม่น่าล้มได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้เพื่อนโชว์เท่อีกแล้ว <laughs> ให้เพื่อนโชว์เท่อย่างเดียวอุ้ยจิกดังตอบเรียบร้อย อุ้ยพันแปดเลยอะแต่ damage ไม่มีเลยนะความน่ากลัวนี่น้อยจะจัด <laughs> จริงป้องกันก็ได้นะ แล้วส่วนนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้น เอาเล่นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันไม่ป้องกันสี่อยู่แล้ว จัดการมันสัตว์ประหลาด กระชากวิญญาณมันเลย ด้วยท่าไม่ตายนี่นะ โอ้โหคำรามใส่อีกที จุกเจ็บจัดจัดเรียบร้อย game over <laughs> เสร็จแล้ววู้ฮู้ โอเค เควินวู้ฮู้ปั๊บห้าร้อยโอ้โห นี่ไงหนึ่งร้อยสิ่งที่เราอยากได้ ลีกไม่เปิดก็ไม่เป็นไรกูได้แบงค์แล้ว <laughs> โอเคหกร้อยห้าสิบนะครับ บวกเข้าไปอีกย้ำๆซ้ำๆไปเลยทีเดียว แจ๋วแจ่มสุดๆ โอเค ได้เก้าแล้วนะครับ อืม อ่ะปลดแม่งให้หมด <laughs> มันไม่เปิดก็เรื่องของมัน ฉันนี่แหละเก็บแม่งให้หมด <laughs> โอเค ได้ของฝันอีกแล้วเอ้ย ได้อีกร้อยห้าสิบ สมน้ำหน้า จี เอ็ม <laughs> อ่ะ พอดีฝ่านะ เพราะไม่เปิดก็ไม่เปิดก็แล้วกัน <laughs> เอาไว้เปิดพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาเล่นก็ได้นะครับอ่ะพอดีฝ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย